ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นคีย์บอร์ด แต่ว่าคีย์บอร์ดน่าจะไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันเล็ก
เล่นเพราะๆหน่อย
นี่คีย์บอร์ดแบบนี้
เล่นให้ยายฟังเนี่ย
ครับ
เล่นเพลงลาบูบูให้ฟัง
เดี๋ยววันนี้จะเล่นเพลง easy easy หน่อย
เล่นเพลงลาบูบูหน่อย ลาบูบูลาบูบูลาบูบู
ไม่ต้องเล่นเล่น
อย่าสิลองลาบูบูลาบูไอ้เหี้ยเป็นคนอันนี้
ทุกคนยายเป็นยายเป็นกา ทุกคนยายเป็นกา ขอโทษนะทุกคน เดี๋ยววันนี้พามาเล่นเพลง
I don't know
easy นะ แต่ไม่บอกว่ามันคือเพลงอะไร ยายเงียบ ยายเงียบเลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่นเพลงกันหยุดไปก่อนเดี๋ยวเล่นเพลง easy easy แต่ไม่บอก โอเค เอาเลย เอ้ย เอาใหม่ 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 ทุกคนมัน เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ทุกคนเอาใหม่ อันนี้แท้จริงเลยนะ ไม่ได้ secret เอ้ย มันต้องกดห้านิ้ว อันนี้แบบ slow เอ้ย เอาใหม่ อันนี้ไม่ได้แท้จริงนะ เอาใหม่อีก ทำไมไม่รู้จักเล่นเพลง โอเค บ๊ายบาย ไปปิดอันนี้ก่อน ไปปิด บ๊ายบาย